ไหน
พี่ชายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดีๆ
สวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
<laughs> เอาพี่ชาย พี่ชาย เลิกเรียนเราบอกลาออกมาหน้าเลยครับ
แม่
โอ้เก่งแต่ว่า บักลาซื้อว่าได้เกาะซื้ออีหลีบักลา
ชื่อ ทำภาษาการนามแบบว่าแบบ น้องคุณไนท์
น้องซื้อเล่นซื้อลาซื้อบ้างเลย น้องคุณไนท์ดิ
น้องคุณไนท์
โอ้บักลาเลี้ยงควายมาจะปีแล้วครับนี่
2 ปี
ฮะ2 ปี
แม่น
บักลาอายุเท่าไหร่แล้ว
อายุ1 ขวบ
ฮะ
1 ขวบ
1 ขวบจังได๋เล่นไปมันเป็นไปบ่ได้หรอก1 ขวบ1 ขวบจังได๋4คือ3
3
4 3 ขวบ ป้า เลี้ยงควายมาตั้งแต่อายุ
กัญญาทำไมน้องหนัก
1 ขวบ วันนี้พี่ยังไม่เอาควายลงน้ำเดี๋ยวครับ เอาควายไปลงน้ำแล้วเอ้า ตัวไปก้อนซื้อวางนี่น่ะ ตัวไปก้อนซื้อวางเนี่ย
กระถิน
กระถิน แล้วก็น้องอย่างนั้นน่ะชุนติ เห็นปะอันนี้แนวแท้เนี่ยตัวเตี้ยเนี่ย
แม่น
เอออีแนวแท้
ไอ้บุญพ่อ
แซ่บ
เพื่อนนี่มั่ว
อันนั้นหนู
แม่น
อันนี้คุณหนู โอ้นี่คุณหนูนี่คุณหนู มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วคุณหนูไปแล้ว หมดเวลานอนน้ำเดี๋ยว ฮะ วันนี้เขาเอารถไปบ่ได้ก็ได้ รถเขารถไปบ่ เขายังเอาติ มันสิบ่เสียติ เดี๋ยวไป <laughs> จะเอาเชือกแล้วจะเอาเชือกแล้ว ไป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  นี่ครับชีวิต วิถี นายร้อยหนองแวงครับนายร้อยกุด ไปแล้วไหลลงน้ำแล้วมันคือมาลงน้ำคุณ ลงเหนียอะไรอ่ะ นี่ก็ได้ โอ้มันลงนี้ก็ได้ด้วยนี่ โอ้ไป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  เราไปเอากล้วยหน่อยมันหลับน้ำดิ ฮะ
แม่
ไปไปไปแล้ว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 
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เอาหลบแดดหลบแดด ตอนนี้พี่ชัยเอากล้วยออกจากล้อมครับ
พอนายไอ้ท่านเดไทย
เออเดี๋ยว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 ครับ โอเค
นายก็นายอยากอยู่
ฮะ
กล้วยหน่อยต้องงาม
ได้อีกได้อีกกันโอเค ไป
ที่
มาไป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 ตามน้องไปตามน้องไป ไปตามน้องกัญญาลงน้ำดีกว่าไป รอเลยรอด้วยรอด้วย ไปบอกน้องไหมบอกน้องไหม ไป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 กัญญาไป ไปไหมไปไหมไปไหมไม่ไม่ไม่ ขี้อะไรบ้างเพื่อนหน่อยขี้อะไรบ้าง
ไม่ได้
เดี๋ยวขี้ไม่ได้
มันหน่อยเกินไป
โอ้ยก็คนได้ตัวนั้น ว่าหางดอก
มันหน่อยเกินไป
โอ้ตัวเล็กเกินไปขี่ไม่ได้ครับ
ก็นี่ไม่ได้
ไปเอาน้องลงน้ำมาดู
ลงไปลงมา
ไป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  นี่ ตัวนี้ออกมาแล้ว
ไป ไป
เงี้ย ค่ำ ครับ ครับ ค่ำตัวน่ะ เบิ่งคนหน่อยครับ เอาน้ำ น้ำมาดู บ่ทันแล้ว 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 ดู ไป ลงอีก ลงอีก <laughs> ไป บอลมันลอยไปไกลไปเลย ไปไกลๆ
โอ้ย ชนเลย
จ้า อย่าชนกันนะ ค่ำ ค่ำ ค่ำกับเจ้าไม้
ค่ำ ค่ำ มันขี่ไปเล่นน่ะ
ขี่แล้ว
มันขี่
ขี่เท้าป่ะ นี่ขี่เท้าป่ะครับ
มันขี่
เฮ้ย ตัวนี้บักหลามันสิขายบ่
บ่ขาย
บ่ขายไปหยัง
คิดถึงมัน
คิดถึงมัน
แม่น
โอ้ เลี้ยงไว้เนาะ ให้น้องให้เพียงล่ะ พี่มันลอยแล้ว
ว้าย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มันไปไกลแล้ว
ไปแล้ว
มันสิไปหาไอ้คำแล้ว
โอเค ตอนนี้ควายเจ้าใหม่แล้วก็เจ้าอะไรนะ กันยาครับ ตอนนี้ลงน้ำเรียบร้อย
อันนั้นไทยปูเด้อ
ไปถ่าย ไปถ่าย ถ่ายไปเลย ไปแล้ว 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 ไม่ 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 ไม่
ไม่ต้องพูดด้วยเลย
ว้าย ไป เงียบสุดเลยนะ จะไป จะไป เฮ้ย ไปแล้ว โอ้ย ไป ไปตาม ไปตาม โอ้ my god ครับผม ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว ไปครับ เดี๋ยวไป เออ ไม่ ไม่แล้ว ไม่ ไม่แล้ว เดี๋ยว ถอย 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 แม่มาลูกแล้วครับ ไป ไม่ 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 เร็ว ไป ไม่ ลูกเร็ว ไป มาพี่ แม่พี่ละ เออ กันยา มันบ่แม่นคำไปเด้อนะ มันลูกคำเด้อนะ มาเลยนะ ก็เร็ว ไป พี่ชายไปเอิ้นมันไป เฮ้ย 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 ไป พี่กุด ไปแล้วน้อง ไปน้ำเร็วๆ ไป ไป เอา ตีวงแล้ว เอามาลง มาลง เออ ไป บอกน้องลงดู ไป
มันเหยียดออกอยู่นะ
เออ มันลงเลยดีกว่า เดี๋ยวสู้มันนี่ไหม เฮ้ย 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 เอาไป ไป เฮ้ย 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 ไป โอเคครับ ตอนนี้ควายได้กลับขึ้นมาลงสู่น้ำเรียบร้อย ไป พี่ชัย ขอบคุณที่มารับชมนะครับ